ไอ้ขาเลี้ยวหาเขียดตรงนี้มันวิ่งหนีไปทาง ข้างล่างนู้น
วันนี้เราจะมาหาเขียดกันเมื่อวานฝนตกใช่ไหม วันนี้เราจะตามหาเขียดและหาสัตว์ในบ้านหลัง ฝนตกว่าจะมีอะไรบ้างใช่หรือเปล่า
ใช่มีสัตว์เต็มไปหมดได้เลย
ใช่ โอ้มีสัตว์เต็มไปหมดเยอะแยะเลยไปเราไปเดินตามหาสัตว์กันดีกว่าเริ่มได้ จะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะ ดูสิ นี่ตรงนี้เราจะมีแม่ไหนเราเปิดดูสิเนี่ยในจานนะจะมีตัวอะไรเข้าไปอยู่ข้างในไหมค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด เฮ้ยมีปะ ไม่มี ให้เราไปหาอื่นต่อสิ ตอนนี้เรามีผู้ช่วยมาแล้วครับคุณแม่เจี๊ยบมาช่วยน้องเดลตามหา
เขี่ยมะม่วง ตามหาอะไรบ้างคะวันนี้
สัตว์ทั้งหมดที่มีในนี้นะครับหลังฝนตกว่าจะ มีเยอะแค่ไหน
โอ
มีสั้ตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมเดล
มันต้องมีอยู่แล้วใช่
ใช่ ใช่ใช่มี ใช่เยอะๆอยู่ทางนี้เต็ม
โมเดลพาไปไหนคะลูกตรงไหน
โอ้ยเจอแล้ว
อะไร
มะม่วงนี่
ว้าว
เราเจอมะม่วงด้วยนะ
มันเป็นผลไม้ มันไม่ใช่สัตว์
อ๋อผลไม้
อ้าวไปพาแม่ไปต่อลูก
นี่มะม่วงสุกก็มี
ไหนไปตรงไหนดูตรงขอนไม้
น้องโมเดลตามหานี่ขอนไม้นี่ขอนไม้นี่ลองดิ
นี่ดูตรงขอนดูตรงขอนไม้ก่อนดิ มีไหมมีไหม
เปิดดิเปิดดิ
มีอะไรมั้ง นี่แม่ต้องช่วยแล้วแหละ
อะไรคุณแม่ช่วยสิ
หนึ่งสอง สาม โอ้โห
เอาเดี๋ยวช่วยแม่ดิช่วยกันดัน
โอ้ยแม่ไม่ไหว
ช่วยกันดัน้
โอ ย
ช่วยกันดันเร็ว
เดี๋ยวมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ยมีมดด้วยนี่ไง
อีฟเร็ว
มดกัดเดว
เอาเร็วดันต้องมีแน่เลยในขอนนี้ต้องมีแน่เลยดูสิ
หนึ่ง สองอึบอึบ
มีไหม
ว้าอุ้ยมีอะไรเต็มเลยนี่แมงป่องเขาเรียกอะไรอะ
อุ้ย มีแมงป่องเทียมนี่เขาเรียกว่าแมงป่องเทียมนะไม่ใช่แมงป่องจริงเขาไม่ต่อยหรอกอันเนี้ยเขาไม่มีพิษเขาจะมีแค่กลิ่นออกแบบเปรี้ยวๆ
แมงป่องเทียม โอ้นี่พ่อเอฟดูนี่นี่มดมันกำลังขนอะไรอยู่นี่ไง
นี่ตอนนี้มดก็กำลังขนเสบียงอาหาร
เห็นไหมคะนี่
เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแล้วแมงเม่านี่เขาขนแมงเม่าเข้าไป
โมเดลเห็นไหม
เอาไว้กินในรัง
น้องเดลเห็นไหม
แม งว่าเต็มนุ้ย
ดูแล้วก็แมงป่องเทียมตรงนู้นก็มีอีกวิ่งอยู่นู่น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 
แมงเมาเทียม
ของสนุกสนุก
อันนี้เราก็จับมาดูเฉยๆนะเราจะไม่จับน้องไปเล่นนะนู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มีเห็นไหมกำลังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยเห็นไหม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  นี่
แมง
นี่
แมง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 ปงเทียมเย็น
นี่แล้วก็ตัวนี้ก็มี
ชงอันนุ้ย
สองตัวลูกสองตัว
นี่นี่นี่
เอ๊ะส่งตัวแยะ
นี่ นี่หนึ่งนี่วิ่งหนีไปแล้วนี่หนึ่งตัวแล้วนี่เขามุดลงไปนี่เขามุดไปแล้วเห็นแต่ตูดเนี่ย เห็นแต่ตูดเนี่ย เราไปดู ที่อื่นต่อเราไปดูที่อื่นต่อดูซิจะมีตัวอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
ว้า
เหยียบมะม่วง ผมมะม่วงร่วงเต็มเลยอ่ะเขากัดเราเห็นไหมแม่คุณแม่ไปจับปุ๊บมดออกมาเต็มเลยนี่
ไป ผมก็บอกแม่เจี๊ยบก็ดิแม่เจี๊ยบพ่อเอฟอะไรอย่างงี้เลย
แม่เจี๊ยบจับปุ๊บออกมาเลยเต็มเลยนี่ โอ้ยน้องโมเดลนี่ลูกเชอรี่ไทย
มาได้กินไหม
นี่แม่เจี๊ยบจับให้น้องโมเดลกินดิ
เฮ้ยเราเข้าป่าเราเจอผลไม้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยลองกินดิแล้วบอกเพื่อนๆสิว่าอร่อยไหมน้องโมเดล
ลองสิ
เพื่อนๆไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
เอาเดี๋ยวจับครับ
เอากินเลยลองหน่อย เป็นไงหวาน
เป็นไงคะลูกเป็นไง
หมวน
หวานหวานแล้วทำไมทำได้อย่างนั้นนะครับ
หวานหรือเปรี้ยวเอาดี
ลองใหม่ลองใหม่
หมวน
หวานไหม
เอางั้นไปดูใต้ต้นมะม่วงดีกว่านี่ใต้ต้นมะม่วงเรามีนี้อยู่
ผีเสื้อเต็มเลย
เรามีเศษกระเบื้องอยู่น่าจะมีสัตว์
สัตว์
สัตว์
เจอสัตว์มีพิษอะดิ
เฮ้ยเราก็ค่อยๆเปิดไงเราต้องค่อยๆเปิดดูทีละน้อยๆ ตึง
โมเดล
ตึง
พอดูไปฝั่งนู้นดิ
ค่อยๆย่อง
ฮะต้องย่อง
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
โมเดล เราจะต้องค่อยๆย่องไป ไม่อุ้มไม่อุ้มงานนี้ไม่อุ้มเราต้องค่อยๆย่อง
มาเร็ว <laughs> น้องโมเดลค่อยๆย่อง นี่ใต้สังกะสีเก่า
ไหนพ่อ เอาใต้สังกะสีนี่เลยใช่ไหม
แม่ต้องไปอยู่ข้างหลังสังกะสีแล้วเปิดออกมาข้างหน้า
แดนโมเดลอยู่ตรงนี
เปิดออกข้างหน้าอย่าไป้เปิดเข้าหาตัวถ้าเปิดเข้าหาตัวถ้ามีสัตว์มีพิษก็จะพุ่งหาเราได้ไง
โมเดลอยู่ โมเดลอยู่ตรงไหนโมเดลอยู่ตรงแม่นี่เหรอคะลูก
ต้องเข้าไปอยู่ข้างหลังกันหมดเลย
อันนี้เรายังไม่เปิดนี่แม่เจี๊ยบเจอหอย อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรเอ่ยพ่อจ๋า
นี่เปลือกหอยทาก
ฮะเปลือกหอยทาก
หอยทาก
เราจับได้ไหม
อุ้ยนี่หอยทาก
เราจับได้ไหม
เหลือแต่เปลือก ดูสิ โอ้ไม่มีตัวแล
โมเดลเห็น้ไหมอ๋ออันนี้เขาเหลือแต่
ว มีแต่เปลือก
เปลือกข้างในไม่มีตัวแล้วเห็นไหมเนี่ย
จัวหายไปไหน
ตัวหายไปไหนคะพ่อ
ตัวเขาตายไปแล้วเขาหมดฤดูกาลเขามีเป็นฤดูกาลป่ะ
โมเดลอันนี้จับได้
อันนี้เป็นเปลือกหอย
ไปให้เพื่อนๆดูดิเพื่อนไม่เคยเห็น
ไหน นี่
ไม่มีตัวแล้วมีตะเบียก ก็ขึ้นข่าวไปแล้ว
เขาขึ้นเขาไปแล้ว
หอย
ดึมจะดึมเฮ้ยอันนี้เราเจอเสือด้วย
อ้าว เราเจอเสือโอ
<laughs> โอ้
้
ทำไมแม่เจี๊ยบจับเสือได้เลยอะ
เจอเสือน้องโมเดลหัวเราะ
เจอ
เดี๋ยวบอกกั้นไม่ไหวเลยเจอเสือ
โอเค
จะวิ่งซะหน่อยอ่ะ ที่ไหนได้กลายเป็นเสือตัวน้อยๆ
แย่คุณเดเชียนุยคุณเดเชียว้าว ไม่เหนียวนุย
โคตรสะอาดเลย
เชีย
ตอนนี้เราก็อยู่ในป่ากันจริงๆนะคะเพื่อน
เราจะเริ่มเดินลงไปอยู่สวนแล้วเราจะเข้าไปดูในป่าลึกขึ้นนะครับว่าเราจะเจอสัตว์อะไรบ้าง จะมีสัตว์อะไรให้เราดูบ้างนะ
ๆเดี๋ยวต้องดูทางซ้าย เดี๋ยวต้องดูทางซ้ายเดี๋ยวแม่ดูทางขวา โอเคไหม
ต้องดูอย่างละเอียด
โอเคไหมเดี๋ยวดูฝั่งนี้ เดี๋ยวแม่ดูฝั่งนี้
นี่ คุณแม่เจี๊ยบลองมาดูในโอ่งนี้ที่มีอะไรเปล่าเนี่ยในถังเนี้ย
ในกระถางนี้เหรอ
โอ้ในกระถางนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะ
ว้าว โมเดล จะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ในถังนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะ
ไหนนะ
ดูดิ
เฮ้ย
<laughs> ในถังนี้มีตัวอะไร
จ๊ะเอ๋มีไก่ด้วย
<laughs> มีไก่ในถังนี้ได้ยังไง
มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วย
ไก่ฟักไข่
เหรอ
ไก่ฟักไก่โอ้ นี่นะครับเพื่อนๆน้องโมเดลเขาเจอไก่ฟักไข่อยู่ในนี้โอ้โหนี่เห็นไข่ไหม
เราจะไม่กวนเขา
เขากำลังฟักไข่อยู่
ไข่ไอ้
เฮ้ยมันร้องเลยอ่ะ
มันยังนุ้ย อะไรเกี่ยวมันยัง นุ้
มันร้องอาร์ค
ย
เราไม่กลัวเขาแล้วเราไปหาตัวอื่นต่อไปดูซิอยู่สัตว์อย่างอื่นมั่งสิแล้ว
เลย เจอสัตว์ตั้งหลายอย่างแล้วเนี่ย
เราเจอสัตว์ตั้งหลายอย่างแน่
เขีย
เสืออ๋อนี่เจอเสือติดใจเสือ
ตอนนี้แม่จะเห็นไก่เยอะแยะเลย
โอ้ยไก่เลี้ยงลูกนี่ไงโอ้ยไก่วิ่งหนี
อันนี้ไก่มันอยู่ปกติของมันปะมันไม่ได้อยู่หลังฝนตกนะ
ดูซิเราจะเจอสัตว์อะไรบ้าง เดินไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน ค่อยๆค่อยๆเนี่ยได้ไหม
ค่อยๆเดินนะเผื่อเราเจอตัวอะไร
หนึ่งแต่แม่เจี๊ยบจะเปิดก้อนหินอันนี้นะสองโมเดลมาอยู่ฝั่งนี้ สาม
จึ๊ง
ว้าว
อะไร
เจอเขียดนี่ไง
นี่ไงเจอแล้วเขียด
น้องเดวนี่เขียดเห็นไหมลูก นี่เฮ้ยเขาอยู่นิ่งเลยอ่ะ
เขาหมอบอยู่เปล่าเขากำลัง ดูว่าเอ๊ะเห็นเราอยู่หรือเปล่านะ
เฮ้ย เอาใกล้ๆตัวใหญ่ๆ อ๋อเขียดอยู่นิ่งเลย
เขียดอะไร
เขียดนี่ไงเหมือนลูกกบอะลูก
นี่เห็นไหม
ลูกกบ
เขายังคิดว่าเขาหมอบอยู่ไม่มีใครเห็นเขาหรอกอย่างนี้ไงไหนเดี๋ยวลองจับดิเจตูดดิจุ๊ย
พอสองลูกดูดิ เดี๋ยวเอานิ้วจิ้มได้
ดูดิจิ้มดิ
เฮ้ยไม่กล้าเจอ
จิ้มไม่ถูกตัวเลย
ให้ถูกตัวเลย
ลองจิ้มดิ
จิ้มหน่อย
จิ้มดิ
นี่ เฮ้ยเขาขยับด้วย
นี่มันนะ
เดี๋ยวจิ้มไม่ได้หรอ
เกียมันตัวใหญ่
โอ๊ยทำไมไม่กระโดด
ว่ายไปแล้ว
ไปไหน
กระโดดหนีเฉย
เกีย
เฮ้ย เขาอยู่นิ่งตั้งนานเนี่ย
กระโดดหนีไปแล้ว
เอามันไม่แล้วมันกระโดดหนีไป
เขาหลอกให้เราตายใจว่าเขาไม่หนีไงพอเราไม่
น้อย
พอเราเผลอเราไปเลย
ระวังตัวแล้วเขาก็ไปเลยเฮ้ยเราไปดูตัวต่อไปเดี๋ยวเราต้องเจออีก
นี่ ตัวนี่โมเดลเห็นไหมตัวตะเข็บ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวตะเข็บ
โหจะเห็นไหมเพื่อนๆนี่ตัวตะเข็บเดี๋ยวเอาไม้เล็กๆชี้ให้ดูไม่เขี่ย
เห็นไหมคะ เขี่ยไหม
นี่
เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยตัวตะเข็บ
นี่
เนี่ย
เดินแล้ว
ตัวรักแคบ
ใตัวตะเข็บน้อยๆเนี่ย เขาไม่มีพิษนะถ้าเราแหย่เขาเขาก็จะม้วนตัว เห็นไหมตัวเองหมอบเลย
หมอบแล้ว
หมอไปไหน
หมอบใต้ต้นใบไม้นี่ไงลูกนี่ออกมานี่แล้วนี่
ยัง ออกมา
นี่โอ้ นี่ไปแล้ว
วิ่งวิ่งไป
นู้นแล้วเปิดเข้าหาตัว
ตรงนี้เหรอคะ
แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นไง แล้วหันหน้ามาหาพ่อ
เดี๋ยวแม่จะเก็บหอยกับเสือก่อนนะ
เก็บอุปกรณ์ก่อน
กระเป๋าก็ไม่มีฝากพ่อเอฟก่อน โมเดลเตรียมตัว
เอาเตรียมตัวเปิด
อย่างนี้ หนึ่ง
1
อ้าวเดี๋ยวมันก็เปิดมาหาเท้าเดียวดิ
2 1
1 2 3ปึ๊บ
2
ชิงชิงว้าววู้กิ้งกือ
ชิง
นี่ไง
นี่เราเจอกิ้งกือตัวแดงๆนี่หนึ่งตัวโอ้ไม้แผ่นเบลเลอร์มีกิ้งกือตัวเดียว
สองตัวนี่ไงพ่อเอฟนี่ไง เห็นไหม
มีอะไรอีกไหม
ผู้เดิน
อ๋อนี่กิ้งกืออีกตัวหนึ่งอยู่นี่เดินอยู่นี่ นี่เห็นไหม
ไม่เคลียร์ปล่อยเขาเดินหรอปล่อยเขาเดินเห็นไหมนี่ก็เดินเหมือนรถไฟเลยเห็นไหม
เขาเองแต่นะไฟเต็มเลยเหรอ
ใช่ ตัวนี้นอนอยู่โอ้ยนอนสบายใจเลย ดูดิ ยังไม่รู้ว่ามีคนมา
<laughs> ยังนอนหลับอยู่
เอ๊ะ ยังนอนหลับอยู่
น้องโมเดลสนใจมากเลยเห็นไหม
เกียร์ตัวนู้นเน้นตัวนู้นไม่นอนตัวนู้นเน้นเฉยๆตัวนู้นไม่นอนตัวนู้นเน้นเฉยๆฮ่า
ตัวนู้นเดินเฉยๆ
นี่เดินวนนี่เดินวน เห็นไหม
เขาจะตก
เขาจะตก นี่จะมุดรูเลยเห็นไหมเนี่ย
จะพูดดูเลยเหรอ
ไปแล้วรถไฟฉึกฉึกฉึกฉักฉึกฉัก ขบวนนี้จะไปละ
โอ้ดูดิเขาเดินไปแล้วปุ๊บปุ๊บเขามีหนวดเอาไว้นำทางด้วยนะเห็นไหมเขาเอาหนวดสำรวจว่าเดินได้หรือเปล่าเสร็จแล้วขาเขาก็แบบเป็นรถไฟเลยฉุกฉัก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 ไปเลย
ขาเป็นร้อยเลยอ่ะ
ใช่ขาเยอะมาก
เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวแม่จะจับปิดอันนี้นะ
ปิดไว้เขาอยู่เหมือนเดิม
ปิดไว้เขาอยู่เหมือนเดิมจะไม่กวนเขาโอเคไป
วันนี้เราจะหาต่อหรือเราจะพอแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ไหมเหนื่อยแล้วอะ
ใช่
ฮะ
ได้เวลากินนม
อ้าวได้เวลากิน <laughs> ได้เวลากินนมของน้องโมเดลแล้วโอเควันนี้น้องโมเดลต้อง bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเร็วจะกินนม
เดี๋ยวจะกินนมวันนี้โอเคทุกคนช่วยกด Subscribe ให้น้องโมเดลด้วยนะคะติดตามกันเยอะๆนะวันนี้โมเดลกับแม่เจี๊ยบพ่อเอฟลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีเพื่อนๆก่อน
ปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ครับขอตัวแม่เจี๊ยบไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย